สวัสดีฮะ สวัสดียามค่ำนะครับผมอยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อ่ะ มาตอนเย็นก็เปลี่ยนยางมาแล้ว อวบอ้วน <laughs> อวบอ้วนเลยทีเดียวเชียว ก็เหมาะนะครับสำหรับตัวผมเองนะครับ ตัวผมเองมันชอบขี่ลูดอ่ะ ผมชอบขี่ลูดนะครับ เลนซ้ายไอ้ที่เขาไม่วิ่งกันผมก็วิ่งนะครับ มันก็เลยแบบว่ามันต้องหาอะไรที่มันเหมาะกับตัวเอง <laughs> มันต้องหาอะไรที่เหมาะกับตัวเองนะครับ มันมันมันจะไปเอาแบบ คนที่เขารักความสวยงามมันไม่ได้อะนะครับ เอาโหลดเตี้ยๆมามันพังหมดนะครับรถ เพราะผมเป็นคนขับรถแบบไม่ค่อยสนใจโลกสักเท่าไหร่ ยางมันก็อ้วนดีนะ อ๋อก็เป็นเปลี่ยนไปก็เป็นเบอร์สองหนึ่งห้าหกสิบ ของเดิมอ่ะของเดิมมัน มันวิ่งบวก ไมล์มันไปสมมุติว่าไมล์ไปร้อยนะครับ รถอยู่แค่เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเองนะครับ เอ้ยเก้า แปดสิบเก้าเก้าสิบนะครับ เวลาวิ่งอ่ะ มันบวกลบสิบเลยนะ มัน มันโหแบบ มันเยอะเกินไปครับ ของเดิมมันจะเป็น ตัวนี้ก็จะเป็นเฟืองท้ายเดิมนะเอ่อเครื่อง สามพัน เกียร์ สามพัน นะครับ เฟืองท้ายน่าจะ สามจุดห้า นะ นะครับ แล้วก็ ทีเนี้ยยางเดิมมัน ยางเดิมมันก็เป็นกระทะล้อเนาะยางก็จะสูงนะครับ เอ่อ ความเร็วมันก็จะได้นะครับ ก็จะเอ่อใกล้เคียง จี พี เอส ที่สุดนะครับ อาจจะประมาณบวกสองลบสองอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้พอไปใส่ สองหนึ่งห้าห้าสิบห้าขอสิบเจ็ดนะ เอ่อสำหรับคันนี้นะครับ มันมันบวกลบสิบเลยอะนะครับ เอ่อ มันบวกไปสิบนะ บวกสิบนี่หมายถึงว่าความเร็วอ่ะ เอ่อไปไปสิบแล้วล้อมันยังวิ่งไม่ถึงนะนะครับ คือ รถวิ่งเอ่อไมล์เนี่ยเร็วกว่า จี พี เอส นะ ไมล์เร็ว จี พี เอส เอาง่ายๆไมล์เร็วกว่า จี พี เอส เอ่อสิบสองนะครับสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมง จี พี เอส อ่าไปรถเนี่ยวิ่งช้านะครับรถความเร็วรถ จี พี เอส เนี่ยวิ่งช้า แต่ไมล์มันไปเร็ว อ่าผมก็เลยไปคิดไปคิดมา ลองขยับยางดูสิเออเนาะลองขยับยางขึ้นมา เป็นสองหนึ่งห้าหกสิบขอสิบเจ็ด ก็ตอนนี้บวกลบสี่เหลือสี่เลยนะครับ สี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงใกล้เคียงกันนะครับ นะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับก็ไม่น่าไม่น่าเกลียดไม่เกินห้านะครับ ห้าถ้าห้าถ้าเกินไปห้ากิโลเนี่ยมันก็ไม่ได้นะ ผมก็เลยเอาเบอร์เนี้ยครับมันอ้วนหน่อยแต่ทีนี้มันมันไงไหมมันเหมาะ มันเหมาะมันเหมาะกับตัวผมเองตรงที่ว่าผมเป็นคนขับรถ ไม่ค่อยหาทางเรียบๆวิ่งนะครับ ผมชอบไปที่แบบเล่นที่รถบรรทุกเขาวิ่งกันอะนะครับก็มันโล่งเนาะมันโล่งกับซัดเลยครับมันก็เลย เหมาะกับยางอย่างนี้แหละนะครับอ้วนๆอวบๆมันจะล้นๆนิดๆมันจะอ้วนๆเนี่ยแก้มมันจะอ้วนนะครับ รถมันสูงนะ มันก็อาจไม่เหมาะกับ คนชราสักเท่าไหร่นะครับ เวลาขึ้นรถทีก็ต้องเย่อตัวเองขึ้นรถ <laughs> รถมันสูงขึ้นเห็นเห็นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เจออะไรใต้ท้องอ่ะมุดอย่างเดียวนะครับไม่ต้องกลัวติด ก็เอาผมเอาเอาเอาความสะดวกเรานะเอาความสะดวกการขับขี่สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องไประแวงว่า ต้องมา ไอ้นี่ไหมนะครับไม่ต้องกดถุงลม <laughs> เพราะว่ามีไม่มีเงินจะใส่ เล่นยางกันดีกว่านะครับก็จาก จากเล่นเฟืองนะครับผมเล่นมาหมดแล้วแหละเฟืองเนี่ย ก็มาเล่นมาเล่นยางบ้างนะครับเพราะส่วนมากผมก็เล่นบ่อยนะยางเนี่ยแต่ก็ไม่รู้ว่า รถตู้เนี่ยมันจะเหมาะกับยางแบบไหนแล้วก็มันจะเหมาะกับเราไหมนะครับสรุปแล้วมันก็จะมาเหมาะกับไซส์นี้แต่ ผมว่ายี่ห้อนี้มันจะออกมันแพงก็จริงนะแต่มัน มันจะแบบยังไงอ่ะ มันเหมือนมันไม่นุ่มเหมือนอันเดิมนะอันเดิมมันแก้มันเตี้ยก็จริงแต่มันนุ่มนะ อันนี้มันมันมันเหมือนกับแบบไม่ไม่นั่นแต่มันเงียบนะมันเงียบอันเนี้ยยางนี้เงียบวิ่งมาเนี่ยไม่ วิ่งมาเรายางยางเดิมเนี่ยยางเดิมนะครับอันเดิมที่ผมเปลี่ยนไปสามสี่เดือนเนี่ย มันเวลาเราวิ่งอ่ะเราจะวิ่งได้ยินเสียงเหมือนลูกปืนล้อนะ แต่อันเนี้ยมันเงียบนะครับอันเนี้ยมันเงียบดอกยางมันละเอียดนะ ยางมันละเอียด ก็อันนี้จะเป็นดันลอปนะครับ ตัวนี้จะเป็นดันลอป เส้นหนึ่งก็เท่าไหร่วะสามพันกว่าบาท โอตานี้เส้นละสองพัน <laughs> นะครับโอตานี้เส้นละสองพันราคามันก็ลิบลับคุณภาพมันก็ว่ากันไปนะครับ สี่เส้น รัดมาเรียบร้อยถ่วงเรียบร้อยนะเปลี่ยนจุกยางด้วย ผมขี่แล้วเกียร์สี่นี่สบายเลยนะเกียร์สี่ รู้สึกว่ารถมัน คือมันเห็นเห็นอะเราเราเห็นด้วยตัวเลขเนาะเราเห็นเราเห็นมองด้วยตัวเลขอันนี้สำหรับตัวผมเองเนาะ สำหรับตัวผมเองนะครับก็รถตู้คันแรกรถตู้คันแรกนะครับรถตู้คันแรก ก็แต่ เล่นเฟืองเกียร์ เล่นเฟืองท้ายมาหมดแล้วนะครับ เล่นเฟืองเกียร์เฟืองท้ายมาหมดแล้วรถกระบะกับรถตู้ก็ไม่ต่างหรอกเลือกเฟืองเกียร์ ว่ายังไงครับเถ้าแก่ ช่างกิ่งดีเซล
เปลี่ยนยางมาใหม่
เปลี่ยนยางมาใหม่เด้ยืมตังค์หน่อย
<laughs> ไม่มีสักบาท
<laughs> ยังไม่ได้จ่ายค่ายางเลยโม้ไปเรื่อยเปื่อยเลย โดนป้ายยาเว้ย
เดินไปยา
เอ๊ะเทอร์โบอยู่หลังรถ เอาเทอร์โบมาให้ครับ เอาเอาเทอร์โบมาให้นะ เอาเทอร์โบมาแลกกับปั๊ม ให้เด็กถอดให้เด็กถอดเขาออก เอฟ ห้าห้า มันมือไปจับประแจมือมันเลอะก็เลยให้เด็กมันถอดให้หน่อยบน็อตเบอร์สิบสอง กระป๋องเฟกนั่นน่ะ เอ๊บอ่าก็ประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณอย่างนี้นะครับมันจะอวบๆมัน มันไม่มีเนี่ยมันไม่มีกาดไง พอมันไม่มีกาดมันไม่มีกาดครอบแม็กนะมันไม่มีกาดป้องกันขอบแม็กมันก็มันก็จะมองแบบอวบๆหน่อยแต่ถ้ามันมีกาดออกมาแม็ก แก้มยางก็ยุนมันก็จะออกแนวแบบตั้งๆนะมันจะไม่อวบอย่างนี้นะครับเนี่ยมันจะอวบๆโค้งๆนูนๆก็สไตล์ผมก็จะประมาณนี้นะ อยากเตี้ยเหมือนกันแหละแต่ เวลาเราทำเวลาทำความเร็วมันมันไม่ได้นะมันไม่ได้ ของผมนี่มันมันไปแบบทุกเลนอะ เลื้อยเลนไหนได้ผมก็เลื้อยไปแล้วเราขับคนเดียวเนาะแต่ถ้ามีคนหลายๆคนผมก็ไปเรื่อยเปื่อยครับ ไม่ได้รีบเพราะเราต้องห่วงความปลอดภัยคนนั่ง แต่ถ้าขับคนเดียวเนี่ยไม่ไม่ได้สนใจอะไรนะครับไปเลนที่เราอยากไปมันไปได้นะเราจะไปกลัวอะไรมันไม่ตกหลุม ตกหลุมมันก็ไม่เป็นอะไรเพราะยางแก้มยางมันอ้วนนะครับ ก็ ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางใหม่มีผลมากไหมมีผลนะครับในระดับหนึ่งนะครับ มันก็ถ้าจะให้ไม้ตรงเลยกับเกียร์เดิมๆเฟืองท้ายเดิมๆมันก็ต้องอาจจะเป็นยางเดิม <laughs> นะครับซึ่งมันจะสูง หน้ายางมันก็แคบนะครับ หน้ายางก็จะเล็กแคบ แต่อันเนี้ยดูเดี๋ยวใต้ท้องนี่ ผมว่าหมาตายกลางถนนนี่วิ่งรอดสบายนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนคานหม้อน้ำ แต่เสียเนี่ยพอขับแล้วมันสูงนะครับ มันสูงนี่เนี่ยหน้ามันสูงก็รู้สึกเลยว่าขึ้นรถเนี่ย ปกติขึ้นรถ ตวัดเนี่ยกระดกตูดเข้าก็ได้แล้วอันนี้ขึ้นรถนี่ต้องเหยียบบันไดนะครับ โน้มตัวขึ้น คือความสูงมันต่างแต่ก็แลกด้วยความเร็วที่ใกล้เคียงที่สุดนะมันไม่เป๊ะนะมันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ใกล้เคียงที่สุดถามว่ามันเปลี่ยนยางมันดีไหมมันก็ดีนะถ้ามันได้อายุถ้ามันได้ถึงอายุนะครับแล้วเราก็ขยับเบอร์ยางขึ้นมานิดนึงแต่แล้วบางคนเขาเล่นเฟืองท้ายให้เบอร์ต่ำลงมามันก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเลือก ว่าจะเล่นทางไหนนะเพราะผมก็เชื่ออยู่ว่าคนที่เล่นรถตู้หลายๆท่านนะครับหลายๆคน เขาก็เล่นมาหมดแล้วแหละผมเชื่อทุกคนเล่นมาหมดแล้วนะครับ อะไรดีไม่ดี มันก็อยู่ที่ จุดความต้องการของคนคนนั้นนะครับอย่าไปเล่นตามกันนะ เดี๋ยวเราไปเล่นตามกันไม่ได้เนาะบางทีเขาชอบแบบนั้นพอเรามาใส่แบบเรามันอาจจะไม่เหมาะกับเรานะครับต้องต้องดูแล้วก็ลองนะครับเพราะว่าอย่างอันเนี้ยผมลองอย่างเงี้ยลองเปลี่ยนยาง นะครับ เครื่องเกียร์เดิมเฟืองท้ายเดิม เครื่องเดิมไม่แมปนะ เครื่องยังเดิมๆไม่ได้จูนไม่ได้อะไรนะครับ เป็นรถเดิม แค่เปลี่ยนยางนะครับ ของเดิมจาก สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า ไมล์เพี้ยนนะครับ ไมล์เพี้ยนมาก ไมล์ไปเร็วแต่รถวิ่งช้ามากนะครับ สิบ กิโลเมตร อ่า เอา เอาเลขกลมๆนะ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงช้านะครับ วิ่งช้า สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พอเวลาเราเปลี่ยนเป็นยาง อ่า สองหนึ่งห้า หกสิบ คอสิบเจ็ด ขึ้นมาเนี่ย ก็จะกลายเป็น อ่า ห้า กิโลเมตรนะครับ ห้าถึงสี่ครับ สี่ สี่กับห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่แหละนะครับ คือรถวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ใกล้เคียงกับเลขไมล์ อาจจะฟังงงอยู่นะ อาจจะฟังงงหน่อยครับ ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงให้มันถูกต้องนะ <laughs> นะครับ ก็เอาเป็นว่าดีกว่าเดิมอ่ะ ดีกว่าเดิม ก็ดีกว่าเดิมเยอะนะ ดีกว่าเดิมเยอะ แต่ยังไม่เป๊ะนะครับ ถ้ายางเริ่มหมดอายุนะครับ เราอยากจะเล่นเปลี่ยนเบอร์ยางมันก็คุ้มกว่านะ อันเนี้ยยางเดิมผมเพิ่งเปลี่ยนมาได้สาม สามเดือนเองนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาได้สามเดือน วิ่งไปกลับไปบุรีรัมย์พอมาเปิด จี พี เอส ดูเนี่ยมัน มันไม่ใช่อ่ะ มัน มันห่างกันเยอะนะครับ ไมล์ไปร้อยยี่รถเพิ่งวิ่งแค่ไม่ถึงร้อยสิบเลยนะครับ รถวิ่ง รถตัวรถวิ่ง จี พี เอส เนี่ยไม่ถึงร้อยสิบเลยนะครับ เหงาเลย <laughs> อุตส่าห์เหยียบหู หูดับเลย โอ้โห นึกว่ารถตัวเองขี่ร้อยหกร้อยเจ็ดที่ไหนได้ ถ้าร้อยหกนี่รถนี่เพิ่งอยู่แค่เท่าไหร่เอง <laughs> นะครับ ตัวรถนี่เพิ่งไปได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ แต่ไมล์นี่มันไปแล้ว แต่อันนี้ก็คือใกล้เคียงแล้ว ใกล้เคียงแล้ว บวกลบสี่ ประมาณบวกลบสี่ห้านี่แหละ สี่ห้านี่แหละ ประมาณนี้ใกล้เคียงครับ อ๋อ อย่าง อย่างเราวิ่งเนี่ย ผมว่าโอเคแล้วนะ แล้วก็ อ๋อ มันนุ่มด้วยนะครับ มันนุ่มนี้ด้วย อ่า ยางแตกมันก็ฟึบลงนะครับ ถ้าเป็นกระทะเดิมอาจจะ อาจจะบิดตัวเยอะนะ แต่ถ้าพวกนี้แม็กสิบเจ็ด เวลายางแตกมันก็อาจจะแป๊บเดียวก็ถึงพื้นแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยฮะ สำหรับการรับชมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะ สำหรับตัวผมเอง <laughs> ใคร ใครจะไปเล่นยางก็มันก็อาจจะแพงหน่อยเนาะนะครับ เพราะว่าหรือว่าหายาง อ่า ที่ว่าราคาที่เรารับได้ก็ได้นะครับ ก็ลองเปลี่ยนดูนะครับ ถ้ามันยังไม่ได้ ถ้ายังเป็นพวกรถเดิมๆเนาะ บางทีเราไปใส่ขอบสิบเจ็ด อ่า ที่เป็นเบอร์แก้มยางห้าสิบห้าเนี่ยครับ ถ้าเราไม่ได้ทำเฟืองท้ายอะไรเลย รถเนี่ย ไมล์มันไปเร็วแต่รถมันจะวิ่งช้าลงนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะฮะสำหรับการรับชมครับ ผิดพลาดประการใดฟังแล้วมันไม่เข้าใจก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ